สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาสอน วิธีการเลาะปีกไก่เอากระดูกออกนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปทำขายหรือว่าเอาไปทำกินกันนะครับ ครับขั้นแรกเราก็เอามีดมาเลยนะครับ จับปีกไก่แน่นๆนะครับ เลาะพังผืดไก่ที่อยู่รอบๆตรงข้อนี่ฮะ เลาะรอบๆไปเลยนะครับ ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆรอบๆครับ แล้วก็ลูดลงมานะครับพอหลุดแล้วก็ลูดลงมานะครับ ลูดจากกระดูกข้อนะฮะลูดค่อยๆลูดเอาหัวนิ้วโป้ง ดันลงมาครับดันลูดลงมาเลยครับเสร็จแล้วก็ขั้นที่2ก็จับแน่นๆนะครับ แล้วก็จับเหมือนกับว่าจับด้วยดึงด้วยนะครับดึงลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็เอาค่อยๆเอามีดเนี่ยฮะ เราะตรง พังผืดที่ติดกระดูกนะครับค่อยๆเลาะมาเรื่อยๆอย่าให้ขาดนะครับ ถ้ามันขาดเนี่ย มันจะยัดไส้มันจะหลุดออกมาข้างนอกนะครับแต่ถ้าเกิดรูไม่ใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ เราเรื่อยๆพอมันหลุดแล้วเนี่ยเราเอาหัวนิ้วโป้งมือของเราเนี่ยดัน หัวนิ้วโป้งนิ้วดันแล้วก็หักเลยเห็นไหมเสร็จแล้วได้1อันนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ง่ายๆครับผม ถ้ารู้วิธีแล้วจะไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูอีกเที่ยวหนึ่งครับทำตามกันไปเลยนะครับจะได้ทีเดียวเลยนะครับเนี่ยครับค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆนะ เลาะให้รอบให้พังผืดมันหลุด พอพังผืดหลุดเราก็เอาหัวนิ้วโป้งของเราอะ แกะนะครับแล้วก็ดันลงไปข้างล่างแล้วก็ลูดลงไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับลูดลงไปครับ นะครับ ค่อยๆเลาะไป อันนี้เป็นปีกไก่ยัดไส้ครับเป็นปีกใหญ่นะครับทั้งปีกเลย ลุงขายอยู่ที่อเมริกานะครับ ขาย2ปีกออเดอร์หนึ่งก็จะขาย2ปีกนะครับ ยัดไส้แบบ2ปีกคู่ครับ2ปีกก็ขายกัน ออเดอร์หนึ่งก็15เหรียญนะครับผมที่ร้านลุงขายแบบนี้นะครับ นี่ครับมีประจำครับ ลุงก็เลาะเองแหละพี่คำเลาะเองนะครับเนี่ยแบบนี้เลยครับ ก็แค่นี้เองครับมันไม่ได้ยากอะไรครับค่อยๆทำไปถ้าเรารู้วิธีมันก็ง่ายนะครับ แบบนี้เลยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับกดติดตามลุงไว้นะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆเราก็จะได้เจอกันอีกนะครับสวัสดีครับผม